สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการสร้างนะครับ Local User สำหรับตัว Windows 10 นะครับ หลายคนนะครับที่เพิ่งทำการใช้ตัว Windows 10 นะครับ อาจจะงงว่า วิธีการล็อกอินเข้า Windows 10 นั้นมีกี่แบบนะครับ ซึ่งนะครับโดยปกตินะครับ Windows 7 มันก็จะมีแค่ 1 แบบก็คือที่เป็น Local User แต่ Windows 10 นะครับสำหรับตัว Microsoft Account Windows 10 นะครับ วิธีการ log on นะครับหรือ log in ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถจะทำได้ 2 แบบนะครับ ก็คือที่มาจาก local user นะครับ คือ user ที่เราทำการสร้างที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของแต่ละเครื่องนะครับ กับอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือ Microsoft Account Email นะครับ ตัวนี้สามารถเราสมัครอีเมลที่เป็นพวก Hotmail หรือ @Outlook นะครับเราสามารถไป sign in คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นได้ถ้าคุณมีสิทธิ์นะครับ และตัวนี้มันจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสามารถ sync พวก photo หรือพวก SkyDrive ต่างๆนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการสร้างที่เป็น local user นะครับ คือ local ที่ติดกับเครื่องนะครับ ถามว่านั้นทำอย่างไรนะครับ เรามาดูกันนะครับ วิธีการสร้างนะครับ local user นะครับ ก็อันดับแรกนะครับให้มาที่ This PC นะครับ จากนั้นทำการคลิกขวาที่ This PC นะครับ เลือก manage นะครับ พอเราเลือก manage เรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้น pop up ที่เป็นตัว computer management นะครับ จากนั้นให้คลิกเมนูที่เป็น local user and group นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำการสร้างให้คลิกไปที่กล่อง user นะครับ มันจะมีโฟลเดอร์2โฟลเดอร์นะครับ ให้ทำการคลิกขวาที่โฟลเดอร์ user แล้วก็เลือก new user นะครับ username นะครับ ก็ให้เราใส่ user ที่เราต้องการไปนะครับ ก็คุณชื่ออะไร อาจจะล็อกอินชื่ออะไรก็ใส่ไปนะครับ สมมุติผมใส่นะครับ user สมมุติเป็น IT นะครับ full name อาจจะเป็นชื่อนามสกุลนะครับ แล้วแต่เราใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ full name description ก็ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ ส่วน password นะครับ ก่อนตั้งให้เลือกอันนี้เอาออกก่อนแล้วก็กด password never expire คือไม่มีวันหมดอายุนะครับ จากนั้นทำการใส่ password ลงไปนะครับ แนะนำให้เป็น complex password นะครับ อะไรก็ได้ของเรานะครับ จากนั้น password ใส่ 2 รอบนะครับ ให้เหมือนกัน แล้วก็เลือกที่เป็น password never expire จะได้ไม่ต้องทำการเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ จากนั้นทำการกด create เมื่อเราทำการกด create เรียบร้อยนะครับ เรากด close นะครับ แล้วเราลอง refresh ดูนะครับ มันจะเห็น user ที่เราทำการสร้างเมื่อกี้ขึ้นมานะครับก็แปลว่าเป็นการสร้าง user มาแล้วนะครับ ลงใน Microsoft Local User นะครับ จากนั้นจะให้ user ที่เราทำการสร้างเมื่อไปเมื่อกี้คือ user IT เนี่ยมีสิทธิ์เป็นแอดมินเครื่องนะครับทำอย่างไรก็คลิกมาที่กรุ๊ปนะครับ จากนั้นคลิกดับเบิลคลิกไปที่ administrator นะครับ เมื่อเราทำการคลิก administrator เรียบร้อยแล้วก็กด add นะครับ กด add จากนั้นทำการพิมพ์ชื่อ user นะครับ ที่เราทำการสร้างเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ผมทำการสร้างนะครับ user IT ผมก็ใส่ไปแล้วกด check name พอเราเช็ค name นะครับ มันต้องขึ้นเป็นชื่อคอมพิวเตอร์ backslash แล้วก็ตามชื่อ user เป็นแล้วก็มี underline นะครับ แปลว่ามันมี user อยู่จริงนะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ เห็นไหมครับ ผม add user IT เข้ามาแล้ว จากนั้นก็กดโอเคอีกที นะครับจากนั้นก็ทำการปิด นะครับ ก็มันเป็นวิธีง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นการวิธีการสร้างเขาเรียกว่าตัว local นะครับ local user นะครับสำหรับตัว Windows 10 นะครับ เอาไว้สำหรับแชร์ไฟล์ข้ามเครื่องเดสก์ท็อปหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะครับ เครื่องข้ามเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ ก็หรือว่าจะเอาไว้กรอก username password ตอน log on นะครับ ในกรณีที่เป็นคอมพิวเตอร์อันนี้เป็น PC ที่อยู่ที่บ้านอาจจะมีaccount คุณพ่อคุณแม่หรือคุณลูกนะครับ ก็เขียนไปแต่ละชื่อเลยแล้วก็เข้ามานะครับ ก็จะได้แยกโปรไฟล์ในการทำงานของ Windows นะครับ ก็วันนี้ขอจบวิธีการสร้างนะครับ local นะครับ user นะครับสำหรับตัว Windows 10 เพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ